สวัสดีครับเพื่อนๆทุกทุกท่าน วันนี้เราเก็บผลผลิต จากสวนเราครับ เพื่อไปทำอาหารก็จะมีผักหวานป่าครับ อันนี้ พันยอดเหลืองครับ แต่เรา เก็บช้าไปหน่อยนึงครับ เขาก็เลยค่อนข้างจะยาว แต่ก็ยังพอกินได้ครับ อันนี้ก็ผักหวานเหมือนกัน นี่จะเป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง เป็นไผ่ที่สามารถทานดิบได้ครับ เมนูวันนี้น่าจะเป็นแกงหน่อไม้ เราได้ยาใบย่านางพริก อุปกรณ์ ในการแกงหน่อไม้ครับ นี้ก็จะเป็น อาหารพื้นบ้านนะครับ แต่สำหรับหน่อไม้หรือผักหวาน ช่วงนี้ก็จะยังหากินยากอยู่นะครับ โอเคครับ และก็มีผลิตผลอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่เราก็จะมี มันด้วยครับ นี้จะเป็นมัน ข้าวก่ำ มันม่วง หรือมันเลือดหมูก็แล้วแต่ครับ ผมผลผลิตจากสวนเราเองครับ ไม่ต้องซื้อปลอดสาร โอเคครับ เดี๋ยวจะพาชมแหล่งที่มา ของผลผลิตเรานะครับ ครับ นี่ก็เป็นแปลงผักเล็กๆ ไม่ได้ปลูกไว้เยอะครับ เพราะคนดูแลเขาก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ปลูกไว้แค่พอกินครับ นี่ก็ จะเป็นนี่เป็นต้นหอมครับที่เราสามารถเก็บไว้นานๆได้ ส่วนผักอย่างอื่นก็อาศัยซื้อกิน มีฟักทองผสม นี่ครับแหล่งที่มาของเรา นี่ก็คือแปลงไผ่บงหวานครับ เคยครับ ชมพอคร่าวๆครับ เราก็ปลูกหลายๆอย่างแทรกแซงกันไปครับ นี่ก็มีกล้วย ส่วน ผักหวานป่า เราก็จะ พาไปชมครับ ส่วน สระลูกเล็กๆนี้ เราจะปล่อยหอยเชอรี่ครับ เลี้ยงหอยเชอรี่กับ กุ้งก้ามแดงรวมกันไว้ในนี้ครับ และแยกเป็นโซนส่วนตัวเขา เพื่อป้องกันไม่ให้ปลาเข้ามาได้ โอเคครับ สวนช่วงนี้ก็จะแล้งจะรกหน่อยนึงครับ นี่ก็จะเป็นสระน้ำ หลักประจำสวนเราครับ เนื้อที่ประมาณหนึ่งงาน ความลึกอยู่ที่ประมาณห้าเมตร โอเคต่อกันครับ บริเวณนี้เราก็เป็นบริเวณที่เราปลูกผักหวานครับ แต่เราก็เก็บยอดไปหมดแล้ว เราไม่ได้ถ่ายรูปไปก่อน โอเคครับ นี่เรื่อยๆ ผักหวานที่เราเก็บยอดไปหมดแล้ว เดี๋ยวรอให้เขา ขึ้นมาใหม่ครับ โซนด้านล่างก็เป็นแปลงมะนาว แปลงมะม่วงผสมผสานกันไปครับกำลังออกดอก ออกผลกันไปตามลำดับครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอสวัสดี ไว้เพียงแค่นี้ครับ